สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower บน TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับสำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KMM-TH ก็ได้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ กลายเป็นเพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมสังเกตว่าเว็บไซต์ก็จะแยกแพลตฟอร์มให้เราไปใช้กันแบบง่ายๆนะครับผม มามองที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูนะครับต่างๆรวมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับผมเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีปุ่มเปลี่ยนค่าเงินนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็อาจจะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราให้มาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีอยู่4ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยแอปธนาคารแนบสลิปนะครับชิวเพลย์ คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจาก Bitcoin หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะฮะ ด้านขวามือที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนั่นเองนะครับอยู่ด้านนี้ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะฮะเป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ TikTok นะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมมาด้านล่างนะครับผมบริการนะครับก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมีรายละเอียดนะครับแล้วก็เรทราคาที่ต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโปรไฟล์ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตาม follow นะครับบน TikTok มาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะครับส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดผู้ติดตามหรือ follower ที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะครับกลายเป็นเพื่อนเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมในตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับก็ไม่มีผู้ติดตามเลยนะครับผมกลายเป็นเพื่อนเข้ามา copy ลิงก์โปรไฟล์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100คนแล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับ ก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มากดตรงนี้ได้เลยครับคลิกที่นี่นะฮะ ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผมทางด้านขวามือจะเป็นสถานะออเดอร์นะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปในออเดอร์นะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับกดมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับคลิกเข้ามาก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหาอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMMTH นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ 5% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่านะครับผมในตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับไม่มีผู้ติดตามหรือ follower เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับผม เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจาก0คนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น101คน107คนแล้วครับเพื่อนๆเรากดกันไปแค่100เองนะครับผม เพิ่มเกินมาด้วยนะฮะเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นทางการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมใจดีมากๆเลยนะครับชอบแถมให้ลูกค้าอยู่ตลอดเลยและในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะเข้ามาสมัครกันก่อนก็ยังดีนะครับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ